สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้บรรยากาศบ่าย 2:52 ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องดนตรีขึ้นไปด้านบนครับ เครื่องดนตรีขึ้นไปเทิงๆ พี่น้องครับ ตอนนี้ทางเครื่องเสียงนะครับ กำลังจะนี่แล้วนะครับ นี่เครื่องดนตรีเฮาครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่น้องครับ เราเตรียมตัวแล้วนะครับ ขาตั้ง ไปที่เวทีนะครับ นี่เราก็กำลังเตรียมตัวนะครับ ศิลปินก็เริ่มแต่งหน้าแล้ว ศิลปินมากหน้าหลายตาครับ
เราไม่รวมกัน
โอ้ มาเตรียมตัว จักไทยเห็นบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยนะครับ หมอเรา นะครับ ดีๆก็สิประมาณนี้พี่น้อง ครับด้านหน้า นักดนตรีก็จะจุ่มกันอยู่นี่ นะครับ นักร้องที่ร้องข้างล่าง โอ้ยเป็นใจยังเป็นใจยัง สุดยอด งานใหญ่จัดหนักจัดเต็มนะครับ อย่างน้อมันเนาะ ก็ได้เปลี่ยนดอก
เอ้ยจัดบ้านกันอยู่นี่ให้จัดบ้านเชี่ยไงตัว
ซื้ออิหยัง
ดอกสวรรค์
จะว่าเถอะเอาออกรถออกก็บ่มีหม้องจอดตัว
แม่ก็อยากให้จัดบ้านถือไว้ ผิวบักเตานี่
โอ้
มันเอามาคืนนี่
เอาติ
เออ
มันกระเบิ้ลกระเด้งสองเที่ยติโอ้
เออ
ตุ๊บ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 
มีเงินบ่น่ะ
อันนี้ VL
ฮัลโหล
ปาดดอกลำโพงมันดอกไงเท่านี้อันนี้จักนิ้ว
เออได้ยินอยู่ เว้ย
แปด
18วะ
ไอ้
น้อยอยู่น้อยกว่าของ
แวะร้านวัสดุก่อสร้างซื้อดอกสวรรค์เจาะยังวะ
อ๋อ 21 มั้
เจาะเล็ก
ฝีมือ
ดอกสวรรค์เจาะเล็ก
ฝีมืออาจารย์เตาติ
แม่น
338
ดอก
สุดยอดครับ
อย่าเพิ่ง
อาจารย์เตากระเดื่องแตกครับกระเดื่องแตก
ไง
ดอกลำโพงเพิ่นฟงเลย
ที่เรายิงดอก ดอกหุ่นหนึ่งบ่
อย่าเพิ่งได้อย่าเพิ่งว่าง
เก็บยังไงวะ เฮ้ย
เอ้าบอกว่าอย่าเพิ่งว่างมันว่างแล้ว ฝากตัวใส่มันจะซื้อมาถึงบนบัตร
เอาเพิ่นกำลังเปลี่ยนดอกครับอาจารย์เตามา จัดตักเมื่อวานนี่ ตุ้ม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  ครับ จังปักสัง คายอ้อ
จอไอ้
ยอดครับ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์17 กรกฎาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์
มีเงินอยู่มั้ย
ครับตั้งคุณก็สิเป็นนั่น หม้องมิกเสียงนะครับ นี่ก็สิเป็นจอ LED
กลางตรงกลางวะ ระวังคนขับเข้าไปนั่นน่ะ
จอ LED นะครับแล้วก็ สถานที่แสดงนะครับเดี๋ยวมันกำลังเปลี่ยนดอก
ส่งมาซื้อ100มาจากบาทก็เอาบินมานำจะบินขึ้นบ่ เอามันเนี่ยนะนี่บอกว่าดอกจอเบอร์6
บอกว่าดอกเบอร์6นี่ว่าดอกเบอร์6นี่
ดอกจอตะปูเบอร์6
เออ
อุ้ยมัน
อันนี้เบอร์6ชุดหายว่าเอาเนาะว่าเอา
ยอดครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้นะครับ ตอนนี้มื้อแลงนี่คนสิหลายพี่น้อง แลงคนสิหลาย ถ้ามื้อแลงคนหลายแสดงว่าคนหลายเด้อมื้อแลง อะไรคือข่อยว่าล่ะ <laughs> หอศิลปกรรม หอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมื้อแลงมาม่วนนำกันพี่น้องครับ ส้มฟรีส้มฟรี เสียแต่เงินเติมค่าน้ำมันมาหาละกันละ วันคือเก่าละพี่น้องครับ สนุกสนานแน่นอนกับทีมงาน นักดนตรีสาวน้อยมือแรงปะทะกับศิลปิน รับเชิญนะครับ รับเชิญมากหน้าหลายตา
เอาเด็กกี่วะเนี่ย เอานี่เหรอ
เพราะว่าสิเป็นศิลปินภูไทย ระเบียบวาทศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์
ดอกสวัสดิ์
คณะ 231 หนึ่งเพชร เมืองชัย แม่นบ่วะ จำบ่ได้ รัตนศิลป์อินตาไทยราชยังอีก อ๋อเขาส่งสคริปต์มาแล้วไหม ผู้ใดอีก โอ้หลายหลายหลายครับ ศิลปิน ปฐมบันเทิงศิลป์ เออ ยังอีก มียังบ่
ตัวพี่หลอกโลกนี่ยอดรักครับมันสายันบุญเนี่ย
โอ้เจ้าสิว่าเมืองตีไปแรง <laughs> โคตรเขียว ไปก่อนดอกโอ้ย